ต่อศักดิ์ยังไม่มีแม้แต่คดีเดียวนะครับมีแต่ลูกน้องบิ๊กโจ๊กไปแจ้งจับพลเอกต่อศักดิ์ตอนแรกบอกจะถอนตอนนี้ก็ไม่ถอนละนะซัดกันนัวเนียนะครับสุดท้ายปลายทางจุดจบในคดีนี้ อย่างที่บอกอะนะฮะทั้งทักษิณทั้งเศรษฐาทั้งบิ๊กโจ๊กโดนกินทั้งกระดาน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะมาต่อเรื่องของบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อ ซัดกันนัวเนียซัดกันอุตลุดแจ้งจับกันไปแจ้งจับกันมาจูบปากกันไม่กี่วันคราวนี้ จัดหนักกันทั้งสองฝ่าย
เพราะว่า คุณผู้ชมมองเห็นภาพที่หวานหยดย้อยนะฮะโอบเอวที่ รั้วปทุมวันหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็มาไอ้นี่ไง ตรวจความเรียบร้อย
อ่าสายตรวจสายตรวจ
สายตรวจ
พี่รปภเขาก็ทำตามหน้าที่นะครับคุณผู้ชมฮะ ก็ตรวจรถทุกคันนะฮะที่จะเข้าไปในหมู่บ้านนะฮะ แลกบัตรนี่รปภบอกแลกบัตรแลกบัตรนะแลกบัตร คือปกติสายตรวจก็
นะครับวันนี้ผมมาแถลงนะครับในการเรื่องของส่วยเนี่ย ในนามของมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะครับ ก่อนที่จะมาแถลงวันนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้มีการปรึกษากับครอบครัวแล้วเพราะว่ารู้ว่าเรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับแล้วก็ กระทบกระเทือนกับคนใหญ่คนโตเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็เป็นคนที่หลายๆคนเนี่ยไม่กล้าที่จะยุ่งนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกครับว่าบางคนอาจจะบอกว่าผมเนี่ยโง่หรือเปล่าที่มาทำแบบนี้มาฆ่าตัวตายหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าจะว่า ผมโง่เนี่ยแต่ว่าชาติได้ประโยชน์อะวันนี้ผมก็ยอมนะครับ วันนี้ ผมจะ แถลงม้วนเดียวจบไม่มีต่อซีรีส์ต่อไปนะครับให้คุณทุกคนเนี่ยที่ติดตามอยู่เนี่ยได้เห็นตั้งแต่ต้นนะครับเรื่องของสวยนะครับจนไปถึงระดับผู้บังคับบัญชาใครบ้างที่รับประโยชน์อะไรยังไงนะครับพร้อมกับมีหลักฐานเรื่องเส้นเงิน นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเส้นเงินมันไปแตะคนที่ไม่ใช่เจ้าพนักงานหรือว่าตำรวจเนี่ยผมอาจจะต้องมีการปิดบังนามสกุลไว้นะครับแล้วก็ของตำรวจเนี่ยผมก็คงจะเน้นหลักๆอยู่สามคนนะครับส่วนตำรวจที่ เอ่อเกี่ยวข้องในเส้นเงินอื่นด้วยเนี่ยผมก็จะใส่ชื่อแล้วก็ยศไว้แต่ว่านามสกุลอาจจะต้องละไว้นิดนึงนะครับเพื่อป้องกันในเรื่องของการถูกดำเนินคดีในอนาคตนะครับก็ยาตัวเองด้วยนะครับอีกเอ่อสองครั้ง นะครับ ทีนี้ บิ๊กต่อ จะเกี่ยวข้องหรือเปล่า นะ พิมพ์วิไลทำทำเว็บพนันนะครับคชาชาญบัญชีม้าที่น่าจะเป็นของรองฟางสายลับแจ้งมาแบบนี้โอนไปให้กับ ม้าของดาบยาวนะครับโอนไปให้กับ ครอบครัว นะครับเมียพี่ชายพี่สาวนะของผบตร แบบนี้ผบตรควรจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยไหมครับ นะที่ปกปิดกันอยู่เพราะอะไร นะครับหรือว่า เรากฎหมายเราจะเราจะเว้นไว้สำหรับประชาชนที่ถูกดำเนินคดีได้ล่ะ นะ แล้วระดับผบตรที่เส้นใหญ่ นะครับเราทำเป็นไม่เห็น ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเพราะว่าเขาใหญ่ เราอยากให้สังคมเป็นแบบนี้ไหมอะ
ปรากฏว่าบิ๊กโจ๊ก นะครับหลังจากถูกออกหมายเรียกรอบที่สอง ตอนแรกก็จะไปอังกฤษยกเลิกไปอังกฤษนะครับและก็มีคำสั่งจากเศรษฐาทวีสินนะฮะซึ่งแน่นอนฮะ เกมนี้ทักษิณก็เดินเกมเพื่อจะให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับมามาสู้ นะครับอ้างว่าจะให้มาดูแลประชาชนแต่ไม่ได้มีการให้ภารกิจใดๆกับ พลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เอามาแขวนไว้สำนักงาน นายกรัฐมนตรีนะครับแต่ให้งานกับบิ๊กโจ๊กปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กก็ส่ง ทนายความไปแจ้งความดำเนินคดีที่ศาลอาญาทุจริตเอาผิดกับตำรวจทั้งหมดสามสิบนายอ้างว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับ การพนันออนไลน์เนี่ย นะฮะ เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติไม่ได้เป็นอำนาจหน้าที่ของตำรวจนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะมาออกหมายจับเขาเขาปฏิเสธที่จะรับหมายจับ ในขณะที่พนักงานสอบสวนก็ยืนยันว่ากระบวนการต่อไปก็จะมีการออกหมายจับ นะบิ๊กโจ๊กหรือพลเอกสุรเชษฐ์หักพานนะก็เป็นสองประเด็นที่สู้กันหน้ากระดานในขณะที่ รองผู้บังคับการกำลังพลก็ไปแจ้งความคดีกับบิ๊กโจ๊กในข้อหาปลอมแปลงเอกสาร การรับเหรียญแล้วก็การฝึกเรื่องของวปอหรือวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรก็ซัดกันอีกดอกหนึ่ง นะครับเกมต่อก็ยังมีการให้ ทนายความทนายตั้มก็ออกมาแฉมาโจมตีลูกน้องบิ๊กต่อโจมตีบิ๊กต่อเข้ามาเกี่ยวข้องกับเว็บพนันนะก็ซัดกันนัวเนียซัดกันนัวเนีย นะฮะแล้วก็ยังมีเกมต่อที่จะไปต่ออีก นะฮะคุณสวนจำได้ไหมฮะตอนนี้เขาจูบปากกันผมบอกว่าไม่จบหรอก เดี๋ยวเขาก็ซัดกันอีก นะฮะเพราะเกมนี้ไม่จบง่ายๆ นะครับผมก็ยืนยันเหมือนเดิมเห็นไหมก็เป็นอย่างที่ผมเรียนเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักวิธีการดูดูยังไงเราดูหลักเขาเดินหลักยังไงแต่ละฝ่ายเดินหลักยังไง จะไปจบก็ได้มันจบไงไม่ได้หรอก นะครับเศรษฐาก็แน่นอนต้องถูกหวยเพราะถูกหวยเพราะอะไร การเดินกลยุทธ์แต่ละอันเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับหมากตัวอื่นถ้าเราเข้าใจหลักกลยุทธ์ทางการเมืองเนี่ยถ้าเราเห็นหมากทั้งกระดานทั้งหมดเลยเนี่ย เราจะรู้ว่าไม่ได้มีแค่นี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบิ๊กต่อ แต่มันไปเกี่ยวข้องกับทักษิณ และไปเกี่ยวข้องกับเศรษฐานะฮะในการเดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่บิ๊กโจ๊กเป็นเพียงเครื่องมือ นะครับที่เราเห็นก็เป็นปรากฏการณ์ถ้าเราไปวิเคราะห์ตามปรากฏการณ์ไม่ถูกหรอกมันต้องเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ นะครับพอถ้าเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ปุ๊บจะรู้ทันทีว่าเกมนี้ไม่จบ นะครับมันจะต้องซัดกันโนเนียโนเนียโนเนียไปเรื่อยๆ นะครับแต่เรื่องของการแจ้งความกันไปแจ้งความกันมาบิ๊กโจ๊กบอกว่าอ่าไหนผมจบแล้วตอนแรกกอดกันจำได้ไหมฮะกอดกันไปกอดกันมากอดกันมาแล้วก็กอดกันไป ถูกย้ายเข้าไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังไม่จบ นะฮะเศรษฐาก็สั่ง นะฮะให้ก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะกรรมการก็คนของทักษิณนะฮะเพื่อทำการสอบเอาผิดบิ๊กจอสอบเอาผิดบิ๊กโจ๊กนะฮะก็ทักษิณก็เข้ามาเล่นเกมนี้นะฮะเศรษฐาก็เข้ามาเล่นในเกมนี้ก็พยายามจะดึงบิ๊กโจ๊กให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ได้ซึ่งเกมนี้ก็ ลำบาก ลำบากลำบาก นะครับถ้าไปดูให้ลึกแล้วเกมนี้จะจบยังไง นะฮะกล้าฟันธงได้เลยนะ กล้าฟันธงได้เลยว่า เกมของทักษิณเกมของเศรษฐาเกมของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเดินกันแบบนี้นะถ้าเดินเดินการต่อสู้กันแบบรูปแบบนี้ ฝ่ายที่จะแพ้เนี่ยนะฮะคือฝ่ายของทักษิณเศรษฐาแล้วก็บิ๊กโจ๊ก นะครับซึ่งจะรวมไปถึงการถ้าไปถึงที่สุดนะคดีไปถึงที่สุดก็ถูกถอดยศถอดเครื่องราชจำคุกเนี่ยไปยาว ส่วนใครที่มาอยู่ฝั่งบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะฮะเป็นริ้วล้อเป็นหางแถวเนี่ยนะฮะผมไม่รอดสักรายอ่ะยืนยันเลยนะดูดูเกมเนี่ยมีโอกาสรอดยาก รอดยากส่วนจะจะโดนวิธีไหนโดนกระบวนการยังไงแต่ไปดูถ้าเหมือนหมากรุกดูเหมือนกระดานไปไม่รอด สาเหตุที่บิ๊กโจ๊กโดนแบบนี้เพราะบิ๊กโจ๊กเดินผิดฝ่าย นะครับเดินผิดฝ่ายยืนผิดฝ่ายไม่พอเดินผิดฝ่าย วางกลยุทธ์ผิดนะครับที่ผ่านมาทำดีตลอดแกโอ้ยโดนถอดยศถอดถอดยศจากตำรวจไปได้กลับมา <sighs> ก็เป็นอย่างที่เห็น นะครับส่วนที่มีการกล่าวหาบิ๊กต่อพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะว่าเกี่ยวข้องพยายามกล่าวหาผมว่าเดี๋ยวก็โดนเหมือนกัน โดนเหมือนกันคือคนที่ไปกล่าวหาเขาโดนเพราะจนถึงขณะนี้ไม่มีพยานหลักฐานอื่นใด นะครับระบุได้ว่าพลเอกต่อศักดิ์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง และการย้ายพลเอกต่อศักดิ์ยังไม่พบการกระทำความผิดแม้แต่นิดเดียว คดีของพลเอกต่อศักดิ์ยังไม่มีแม้แต่คดีเดียวนะครับมีแต่ลูกน้องบิ๊กโจ๊กไปแจ้งจับพลเอกต่อศักดิ์ตอนแรกบอกจะถอนตอนนี้ก็ไม่ถอนละนะซัดกันนัวเนียนะครับสุดท้ายปลายทางจุดจบในคดีนี้ อย่างที่บอกอะนะฮะ ทั้งทักษิณทั้งเศรษฐาทั้งบิ๊กโจ๊กโดนกินทั้งกระดานขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น